สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ วันนี้เช้าๆนะคะ มาเด้อค่ะเขาคั่วเด้อพี่น้องเด้อทอดหมูนะคะ ทอดหมูแดดเดียวนะคะ อร่อยนะคะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำกันมื้อนี้เมนูทอดหมูนะพี่น้องเอาเจาะอยู่นะคะ แล้วก็ตำพริกสดๆจากสวนเองนะคะ พริกสดๆจากสวนเองนะคะ พี่น้องเอ้ยหมักพริก หมักพริกกระดกดกมันสิเหลืองมันสิแดงให้บ่พี่น้อง มันสิสุกให้ข่อยบ่ จะทำยังไงดีเนาะ หมักพริกมันเคยเป็นมันเหี่ยวหรือมัน เป็นหน่วยให้พี่น้อง เดี๋ยวนะคะ มันเป็นไงพี่น้องเอ้ย ย่างหมูก่อนนะคะ ฮึบฮึบก่อนเด้อ พี่น้องทอดหมูเด้อพี่น้องเด้อ ทอดหมูเหยาะๆนะคะ ทักทายนะคะ สวัสดีวันพุธนะคะอังคารนะคะ สวัสดีวันอังคารนะพี่น้องเด้อฮึบอึบอึบนะคะมาดามอยู่บ้านนะคะ วันนี้อารมณ์ดี อารมณ์ดีนะคะ จะได้กินข้าวเหนียวหมูทอดนะคะ ข้าวทอดดีกว่า นึ่งข้าวเหนียวด้วยนะคะ โชว์ข้าวเหนียวก่อน โชว์ข้าวเหนียวก่อนนะคะ ข้าวเหนียวนะคะร้อนๆคุณป๋าตื่นแล้วนะคะ Say hello ลิจานิมินฮัลโหล
Hello. Hello.
คุณป๋าไม่สบายนานนะคะ อีซ่านะคะ อยู่เกิดนะคะ อาหารเช้าคุณป๋านะคะ อันนั้นข้าวเหนียวดีกว่านะคะ ปูอัดนะคะ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ปูอัดน้ำพริกรสจัดแซ่บๆนะคะ น้ำพริกรสจัดแซ่บๆจากสวนเองนะคะ แล้วก็ตำเยาะเยาะ <laughs> สวัสดีวันอังคารนะคะ พี่น้องเอ้ยข้าวมันก็แซ่บแซ่บ ข้าวเหนียวข้อยก็แซ่บแซ่บ เวียกงานการมาสั่งกินแต่ข้าวอย่างเดียวพี่น้อง แล้วก็ภาค บ่ได้ภาคบ่ได้ แซ่บอยู่คนเดียวพี่น้อง ฮึบฮึบนะคะ ไม่ได้เห็นหน้าแล้วพาคิดถึง ทอดหมูแดดเดียวนะคะ น้องๆเอ้ยแซ่บนะคะแม่ครัวแซ่บนะคะจะเอาเพลงมาเปิดหมอลำเด้อพี่น้อง จิฟ้อนหมอลำแล้วพี่น้องบ้าขึ้นแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย คิดตื่นขึ้นมาก็คิดถึงแต่เพื่อนๆนะคะ คิดถึงแต่เพื่อนๆนะคะ ฮึบอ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 ึบ ขันโตกเด้อพี่น้องขันโตกเด้อ ขันโตกนะคะ หมูแดดเดียวมาดามนะคะ ปูอัดก็แซ่บเวอร์นะคะบอกไว้ก่อน ปูอัดประเทศนอร์เวย์แซ่บแต่พี่น้องมันมีแป้งคือบ้านเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย จิ้ม จิ้มกินเยอะเยอะมักติดติดปูอัดพี่น้องเอ้ยกินมื้อละ2แพ็คโลดข่อยก็ได้ หาแต่แนว กิน หาแต่แนวกินพี่น้องเอ้ย นะคะ ทอดหมูนะคะร้อนๆเด้อพี่น้องเอ้ย หมักหมูแดดเดียวนะคะ กินแบบแซ่บๆออกเข้มๆแน่ โอ้ยมาเด้อมาเด้อคิดถึงมาดามฟาร์มอีกแล้วเรา คิดถึงมาพี่กินตนาด้วยนะคะคิดถึงน้องอิทด้วยนะคะ อยู่บ้านหาแต่แนวกินพี่น้องข่อยก็ได้ ใส่เกลือเยอะๆนะคะปลาแรมปลาแรมได้อพี่น้องเด้อ แห้งหลายบ่แซ่บพี่น้องแขวบ่มีพี่น้องเอ้ย แห้งหลายฟันไม่มีนะคะต้องกินแบบ คุบคิบคุบคิบนะคะคุบคิบคุบคิบนะคะ แซ่บนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆตำแจ่วพริกสดโอ้ย โอ้ย ทำงานทำเงินทำเกินเงินเดือนบัดนะพี่น้องเอ้ยเงินเดือนก็บ่มีพ่อบาทเล่นอยู่เฮียนซื่อๆพี่น้องเอ้ย เล่นอยู่บ้านซื่อๆนะคะ ทอดให้หมดเลย งานการไม่มีทอดให้หมดเลยนะคะ หมดแล้วนะคะ ยกถาดเลยพี่น้องเอ้ยวันนี้จะกินข้าวแบบขันโตกนะคะ จะกินข้าวแบบขันโตกนะพี่น้องมาเด้อ ซื้อขันโตกมาพี่น้อง ให้ได้ใส่ได้เถินซื้อขันโตกมาแพงกับแพงให้ได้ใส่ได้เถิน เช็ดเช็ดได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานก่อนข่อยบ่เคยเป็นคนจัดบ้านจัดช่องเป็นจักเที่ยพี่น้อง อยู่ตามกะเยิมซื่อๆพี่น้องจัดบ้านจัดช่องบ่เป็น มื้อนี้ขอจัดหน่อยนะคะ ขอจัดหน่อยนะคะ ขันโตกนะคะ ตำพริกสดๆนะพี่น้องพริกจากสวนนะคะ ตำพริกจากสวนเองนะคะพี่น้องเอ้ยเบิ้ง เบิ้ง พริกสดๆจากสวนนะคะตำแซ่บๆ ทำงานทำเงินทำเกินเงินเดือนพี่น้องเอ้ยทักทายนะคะไทยแลนด์ มาดามอยู่นอร์เวย์นะคะอยู่ประเทศนอร์เวย์เด้อพี่น้อง ข้อยก็เป็นคนง่ายๆเว้าง่ายๆพี่น้องเว้านอร์เวย์เว้านอร์เวย์อยู่เนี่ยพี่น้องทั้งนอร์เวย์ประเทศที่ถูกต้องคือนอร์เวย์นะคะ อยู่นอร์เวย์นะคะแต่ปากข่อยเนี่ยเว้าแต่ประเทศนอร์เวย์พี่น้องเอ้ย ข้อยก็ เว้าเป็นง่ายๆคำเว้าเป็นง่ายบ่ค่อยถูกต้องหรอกพี่น้อง ทอดหมูแดดเดียวพี่น้องเอ้ย ทำงานทำเงินพี่น้องเอ้ย แตงโมแตงโมนะคะเดี๋ยวก็ทอดนะคะทอดหมูนะคะให้คุณป๋าด้วยนะคะ ตำหมกฮุ้งพี่น้องเอ้ยตำฮุ้งแซ่บหลายก็เลยบ่ถิ่มพี่น้อง ก็กินรอบนี้ล่ะ โอเคโอเคโอเคตำหมกฮุ้งกันพี่น้อง ตำหมกฮุ้งกัน กินข้าวเหนียวก็ตำหุ่งกินปิ้งทอดหมูตำหุ่งตำหุ่งเมื่อวานนี่พี่น้องแซ่บหลายติดใจหลายก็เลยบ่ถิ่มพี่น้องเอ้ย ไปว่าจังได มันแซ่บเอาถิ่มบ่ลงนะคะ นี่กับปูอัดเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อกินหมกหุ่งพี่น้องเอ้ยตำหุ่งเมื่อวานนี่ก็บ่ถิ่มพี่น้องเอาแช่เย็นต่ออีกมันแซ่บหลาย ติดใจกับหมกหุ่งรสชาติหมกหุ่งนะคะ หมกหุ่งมันแพงพี่น้องเอ้ยถิ่มบ่ได้นะคะ มันแพงมันแพง ต้องกินให้หมดนะคะ พี่น้อง หมกหุ่งแพงอีปูก็ เฮ็ดเองปลาแดกกันต้มเองพี่น้องปลาแดกต้มเองอีปูดองเอง สิว่าจังได รสชาติยังคือเก่าพี่น้อง แซ่บคือเก่าพี่น้อง ปูอัดนี่พี่น้องเฮ็ดก่อนพี่น้อง ทอดหมูสดๆสิทอดหมูแบบว่าแดดเดียวนี่พี่น้องโอ้ยว่าแต่เฮาคุ้มเองคุ้มในเตาด้วยพี่น้องมันสิแซ่บนะคะใส่ใจหน่อยนะคะ ใส่ใจแล้วก็ทานอร่อยนะคะบอกไว้ก่อน ตำหุ่งก็เต็มถาดจ้ะพี่น้องเอ้ย หมูปูอัดแก้เผ็ดแก้เผ็ดพี่น้อง โอ้ แซ่บนะคะ สุดที่กินแต่ดิบเลยพี่น้องแต่มื้อนี้ ทำทอดเบิ่งกันพี่น้องเมนูใหม่กันพี่น้องมันเป็นรสชาติใด แซ่บบ่ ทำงานทำเงินทำเกินเงินเดือนโอ้ยแซ่บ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 สูตรข่อยนี่แหละพี่น้องเอ้ยสูตรอีสานบ้านข่อยนี่แหละพี่น้องเอ้ย อาหารก็โปรดอยู่คนเดียวนะคะตื่นขึ้นมาก็เมนูหลักก็คือกินข้าวก่อนนะคะกินข้าวกับปลาแดกตำหุ่งนี่แหละพี่น้องข้าวปุ้นนี่แหละ กินแบบบ้านๆอีสานบ้านข่อยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย โอ้ย ฝีมืออีกแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บ แซ่บ แซ่บพี่น้อง โอ้ กดเท้ากดเท้าแล้ว บ่ได้พี่น้องมันเละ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  หมูอัดไม่เข้าท่าเลยนะคะปูอัดไม่เข้าท่าเลยนะคะ เละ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 พี่น้อง เอ้ย เขาซิมก่อนพี่น้อง ซิมก่อนนะคะพี่น้องเขาเป็นหวดนะคะ <laughs> มาดูพี่น้องแซ่บหลาย แซ่บนะ ขอมกันพี่น้อง มาเด้อค่ะกินข้าวนำกันนะคะ ตำหุ่ง ผม แซ่บอยู่คนเดียวพี่น้อง เดี๋ยวจะว่าข่อยบ่เอิ้นมาเด้อมาเด้อค่ะมาเด้อ เอาข้าวเหนียวไปคุณป๋ากินก่อนค่ะพี่น้องสิเอาหมูทอดแล้วซิมึงจะเอาหมูทอดแล้วซิมึงกันนะ เดี๋ยวหมูทอดให้คุณป๋าชิมก่อนนะคะ พี่น้องแบ่งกันกินพี่น้องข่อยเฮ็ดให้คุณป๋ากินยังไงเราก็กินอยู่เด้พี่น้องเราก็กินอยู่เด้พี่น้องคุณป๋าก็ได้ เราซิมมึงพี่น้องเราซิมนะคะแบ่งกันนะคะ แซ่บ ข้าวเหนียวขอยก็มาออรอให้เรากินพี่น้องเป็นปั้นๆก็จะมาปั่นออรอให้เรานะคะ ปั่นเป็นคำๆไว้พี่น้อง คำๆออรอออรอออรอ ฝรั่งเขาก็กินเป็นคือกัน แล้วกินยำเด่นพี่น้อง อุ่นท้องจักหน่อยแล้วป่วยนะคะ แล้วหนำจักหน่อยพี่น้อง พอห้องท้องเนี่ยข้อยก็ถือคติว่า กินห้องท้องมันก็ไม่แห้งเลยพี่น้องข้อยคิดจั่งซี้ <laughs> ข้อยคิดแบบง่ายๆนะคะ พี่น้อง คุณป๋าข่อยเด่นพี่น้อง คุณป๋านะคะ กับข้าวให้คุณป๋ากินพี่น้อง แล้ว คันข่อยป้อนแล้วก็กินอยู่พี่น้อง
Ettertraktede klokkene
อะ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 
for dyre
กูสมัครเอ๊ะ
skutt i været her i Norge.
กู
Og samtidig så produseres det da et stort antall falske kopier, og det kan være vanskelig å oppdage hva som er ekte og hva som er falsk.
ลิด
Man risikerer da med andre ord å betale skyhøye summer
Lagen som man nå ikke stek blir bedre.
for varer som ikke er ekte. Dette skal vi snakke mer om nå. Vi har med oss reporter i
เลยนะคะ
Finn Erik Ropstad. Dere har laget nå flere reportasjer om dette svarte markedet og
ได้กินนิดหน่อยก็ดีใจพี่น้องเอ้ย คุณป้าข่อย แล้วบ่ค่อยมีแห้งก็ต้องใส่ใจแล้วจักหน่อยนะคะ กินโค้กเอาไปขายสวีเดนพี่น้อง ขอบคุณน้องอิทมากนะคะ น้องอิทไปซื้อโคลามาให้จากประเทศสวีเดนนะคะ เอาปองมันเก็บไว้พี่น้อง เอาปองมันเก็บไว้นะคะถ้าขาย รักนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะคะ มาดามมันก็ลั่นลาลั่นลาอยู่นี่แหละ วันๆไม่ทำอะไรนะคะอยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านทำแต่กับข้าวกินนะพี่น้องเด้อ รักนะคะ20 นาทีแล้วเหรอ โอเคนะคะ มาดามไปกินข้าวกันนะพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีวันพุธนะคะ บ๊ายบายเข้าครัวลั่นลาเหมือนเดิมนะคะ21 22 นาที มื้อนี้กินตำบักหุ่งก็เก่าเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ทอดหมูนะคะ ทอดหมูแดดเดียวนะคะ จุ๊บๆรักนะคะทุกคนคิดถึงนะคะ สารคาม ที่รัก ระยองด้วยนะคะคิดถึงฮอดลูกฮอดหลานอยู่ระยองนำพี่น้องเอ้ย คิดถึงลูกถึงหลาน มากๆแล้วก็คิดถึงสตึกนะคะ บ๊ายบายอย่าลืมทานข้าวล่ะ
Finn Erik, disse to klokkene.